รอบ
ข้าม
อ๋อเหรอ
เขาทำไมไม่เอาไม่ข้าม
นี่นะครับเราได้มาอยู่ที่
ข้ามได้ไหม
คอนโด
ข้ามทำไม
ร้างแห่งหนึ่งที่
โอ้ยที่หลายชั้นหลายคนด้วยอย่าเลย
ราชบูรณะนะฮะ
กั้นไว้
ข้ามเปล่าข้ามมากลัวมา
ดูนะฮะ
ไม่ข้ามอ่ะเดี๋ยวเขาว่าเอา
ใครจะมาว่า
เฮ้ยนี่ไงตรงนั้นน่ะที่เราไปดูกันขึ้นมาดู
ข้ามเปล่าข้ามเปล่าโอ๊ตจัด
เอาข้ามไปเหรอไม่ข้ามไป
เฮ้ยจะข้ามจริงเหรอ
เออนิดเดียว
ไม่ข้ามอ่ะ
ว่าอย่าข้ามเลยเขาอุตส่าห์กั้นไว้
ขี้เกียจข้าม
ได้
ผู้หญิงอยู่นะ
ก็ไปไม่กี่คน
เออผู้หญิงข้ามไม่ได้หรอก
แสบตา
ก็ไปไม่ได้กี่คนไงไปเฉพาะไป
เหรอ งั้นเราจะรออยู่อย่างห่วง
โอ๊ตไปอะกู
เราอยากข้ามนะแต่ว่าเราเป็นผู้หญิง
แสบตา
ข้ามไปข้าม
เข้าไปไหนไปนู่นเหรอ
สักที่หนึ่งข้ามไปก่อน
กูเสียตอนข้ามมาแล้วหัวแตกตายจังเลย
มีลิฟต์
มันเป็นอะไรทะเลเหรอ
เย็นเย็นเย็น ไปครับ เบาเบาเบา
ติดยีนที่ไม่ถึง
นะฮะ คุณแบงค์นำครับคุณแบงค์
เอามานี่
ที่รู้สึกอากาศเย็นดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นรู้สึกจะมืดๆนิดนึงนะฮะ
ห้องโถงนะท่านนี้เหมือน
นะครับเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับ อันนี้เป็นห้องที่มืดมากนะครับไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไฟฉายก็มองไม่เห็นนะครับ
เดี๋ยวผมทำไฟฉายนะครับ สักครู่นะครับ นะครับไฟฉายนะครับ
โอเคโอ้โหโอเคดีขึ้น ได้ฟิลนิดหนึ่ง
นี่ครับเราจะเห็นมีคนมาในบอลนะครับ
โอเค
เดินไปทาง
เขียนว่าอะไร
ประตูครับประตู
เป็นประตูเก่า
เดินไปทางนี้ครับ
อะไร ขึ้นมานี่แบงค์มาขึ้นอยู่นี่
ขึ้นมา ได้
เอาชั้นนี้กันไหมล่ะ
ไปขึ้นชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้อ่ะ
ข้ามมาสักคนหนึ่งเปล่าอาร์มมา ที่เรามีคนมาว่า
ตามครับ
ชั้นนี้นะครับเราจะขึ้นกันแล้ว อาจจะไม่มีที่กั้นนะครับ
เขากั้นข้างล่างแล้วครับ
ดู ดีนะดูร้างดีนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นห้องโถงโล่งๆนะครับ
เหมือนเขาทุบห้องไปหมดแล้วครับ
ซึ่งดูไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ
ไม่ต้องครับด้วยครับ ทุบหมดแล้ว
ก็โดนทุบเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูตรงนี้พี่ซอก ไม่มีครับซอกนี้
เอาเปล่า พี่แต่ไปเด็ดที่เนี่ย จัดให้ได้นะไม่ได้นะ
มองไหม
ขอโทษ
นี่เป็นห้อง ทางเดินไปเขากั้นไว้นะครับ
งั้นเราก็จะไม่ไป
ไปครับ ห้องพื้นห้องพื้นทำไมเป็นไร
ไม่มีห้องเขากั้นไว้
ไม่ได้เดี๋ยวมองหลังเลย
ไม่เห็นได้เลย
การขนาดนี้ก็อยากไป
บอกว่าเงาพวกเราน่ากลัว
เราจะไปถึงชั้นไหนพี่
ไม่รู้
เดี๋ยวลงว่า กว้าง
ที่เกียจลงอ่ะ มันสูง
เออตอนลงมันลำบาก
ลงทางไหน ได้เงาเราเลย
ไม่
ไม่ลงทางไหน
ผ่านไป
นี่ไง
มีทางขึ้น
อยากลงปะล่ะ ไม่อยากขึ้นต่อปะล่ะ
ได้
กลับบ้านแล้วอ่ะ